สบายดีหมู่เพื่อนทุกคน สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทั้งในและต่างประเทศ ทั้งหลายที่เข้ามารับชมช่องเกดเกดสายเลาะของเฮา วันนี้ก็พาหมู่เพื่อนพี่ๆทุกคนมาชม งานออกพรรษาหรืองานแข่งเรืออยู่ที่นครไกสอนแขวงสะหวันนะเขตอยู่ตรงข้ามกับมุกดาหารอยู่ใกล้ๆด่านเฮือมุกดาหารนี่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศของงานเนาะซึ่งเพิ่นเริ่มปิดทางแล้วเนาะบ่ให้อันรถเข้ามาแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรถพวกแม่ค้าชาวขายเนาะเพิ่นเที่ยวออกเที่ยวเข้าไปเอาเครื่องเนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วเพิ่นปิดทางปิดถนนแล้วเนาะจะให้คนเดินเนาะอันนี้คือยังบ่ทันได้ฮอดงานเดะนี่ทุกคนคนแบบมาเลาะหลายขนาดเพราะว่ามื้องานแท้ๆน่ะมันจะคนหลายกว่านี้เนาะคันพี่น้องอ่าทางในหรือต่างประเทศต้องการอยากมาเลาะในมื้อที่ว่าคนบ่หลายหรือมันบ่แหย่กันหั้นนะมาเลาะเลยเนาะก่อนงานก่อนมื้อเนาะงานกะมื้อแท้ๆของมันละแม่นอ่าวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบและสามสิบเอ็ดเนาะทุกคนเนาะงานมื้อแท้ๆของมันเนาะอันนี้ละแม่นอ่าโซนขายเครื่องต่างๆเนาะจะสุดเส้นแคมคองเลยนะทุกคนเนาะจะสุดเส้นแคมคองเลยเนาะอันนี้เราก็จะคอยเดินไปเนาะถ่ายบรรยากาศอ่าให้หมู่เพื่อนได้รับชมเนาะและทางในนี่ก็จะเป็นลาวเจริญเนาะทุกคนลาวเจริญเนาะที่เพิ่นเฮ็ดใหม่เป็นแลนด์มาร์คของชาวนครไกสอนเนาะก็จะมีร้านขายเครื่องอาหารของหวานต่างๆแล้วก็จะมีหม่าล่ามียำจีนเนาะอยู่ทางในเนาะเดี๋ยวเราจะย่างพาหมู่เพื่อนเข้าไปรับชมนำกันเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะมีโซนเบียร์เด้อทุกคนเด้ออยู่ทางในค่ะเนาะจะมีโซนขายเบียร์สดแต่ตอนกลางเว็นนี่ถ้าเปิดขายตอนกลางเว็นในมื้องานนี่น่าจะแดดขนาดนั้นทุกคนน่าจะแดดขนาดเด้อคันผู้ใดจะมาก็เตรียมหมกเตรียมใจเนาะแต่เรื่องขายเครื่องนี่ขายแน่นอนเนาะฮอดมื้องานนี่ขายแน่นอนคันบ่แดดก็ฝนนี่แหละไป <laughs> ค่ะฝนนี่ก็ค่ะฝนก็จะเย็นแน่เนาะแต่ว่าแดดนี่จะแดดร้อนนะทุกคนเนาะเตรียมจิตเตรียมใจเลยค่ะผู้ใดจะมาในวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบหั่นเนาะมื้อวันที่ยี่สิบเก้านะก็จะเป็นอ่าตามประเพณีลาวก็ตอนเช้าก็ใส่บาตรเนาะเพราะว่าเป็นมื้อออกพรรษาเนาะใส่บาตรตอนตอนค่ำก็จะเป็นลอยกระทงเนาะชาวลาวเขาจะลอยกระทงในวันออกพรรษาเด้อทุกคนเด้อสำหรับผู้ใดที่บ่ฮู้ก็ฮู้ไว้เนาะว่าประเทศลาวน่ะคนลาวจะลอยกระทงในวันออกพรรษาเนาะทุกคนเนาะจังได๋พัดว่า ดราม่ากันคือตอนนั้นว่า อ้าว ลาวมีลอยกระทงว่ะ อ้าว ข่อยก็อยากถามคนที่บ่ฮู้น่ะ ไปอยู่ในไหปลาแดกตัวใด ไปอยู่ในไหตัวใดจึงบ่ฮู้ว่าประเทศลาวลอยกระทง มีลอยกระทง ในวันออกพรรษาของทุกๆปี แล้วก็ถือมาตั้งแต่โบราณจนเท่าเดี๋ยวนี้นะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คืออาหารที่ขายอยู่ในลาวเจริญเนาะทุกคนเนาะ จะมีบะหมี่คงบีคิว ปิ้งหมึกปิ้งแม็ก แล้วก็จะมีหม่าล่าเนาะ หรือว่าที่คนลาวเอิ้นว่ายำจีนเนาะ ปิ้งจีนนั่นแหละ หม่าล่าเนาะ คนลาวเอิ้นว่ายำจีน ปิ้งจีนเนาะ ส่วนหลายเขาจะบ่เอิ้นว่าหม่าล่า คันมาถามเขาว่าหม่าล่าเขาก็งงในบางเทื่อนะ อันนี้ก็เป็นโซนอาหารนี่เนาะ โซนถ่ายเข้าไปที่มีจอทางหลังหันก็จะเป็นโซนเบียร์นะ เป็นโซนเบียร์สดเนาะ จะขายเป็นอัน จะขายเป็นอันนั่น แล้วก็ขายเป็นอ่าจอกเนาะ จะอีหยังแล้วข้อยก็เอิ้นบ่เป็นเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศ เออ มีแกงหน่อไม้ขายนำเด้อทุกคนเด้อ แม่ค้ายิ้มใส่เมื่อกี้นี่มันขายแกงหน่อไม้ ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอด ตำเติมเนาะ น้ำวุ้งน้ำหวานก็แซ่บหมดเนาะทุกคน แล้วก็มีบ่อนให้นั่งเนาะ มีบ่อนให้นั่งกะ ทุกคนก็ต้องเก็บเมี้ยนเศษสิ่งเศษเหลือของตัวเองเนาะ แต่ว่ามื้องานนี่ขอว่าแนวใดก็บ่พอที่จะนั่งแน่นอนเนาะ อันนี้ก็เพิ่นก็เพิ่มโต๊ะเพิ่มตั้งเพิ่มแล้วเพิ่มอีกอะ คนหลายเนาะ อันนี้แม่นโซนเบียร์สดเนาะนี่เนาะ ที่ถ่ายให้เบิ่งนี่ก็จะเป็นตึกเก่า เป็นโรงหนังเก่า สมัยอ่าฝรั่งปกครองลาวหั่นแหละเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตึกเก่านี่ทางข้างนี่ก็เป็นตึกเก่าหมดนะทุกคน เนาะทุกคน เฮาก็จะกลับออกไปเบิ่งบรรยากาศอ่าแคมป์ของอีกนะทุกคนเนาะ จะไปฟากเบื้องนั่นเนาะ จะมีฟากเบื้องซ้ายฟากเบื้องขวาเนาะทุกคนเนาะ สุดเส้นเลยเนาะ คันมาก็บ่ต้องห่วงเรื่องของอยู่ของกินเนาะทุกคน ห้องน้ำห้องในมีให้เข้าเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าก็ต้องเสียเงินนั่นแหละเนาะ เข้าห้องน้ำก็ผู้ละ สามพัน หรือผู้ละ สองพัน นี่แหละ คันบ่เก็บเงินก็บ่ได้มีไผมาอนามัยเนาะ คันว่าเป็นห้องน้ำสาธารณะหั้นก็บ่มีไผมาอนามัยแหละ อีกอย่างหนึ่งจิตสำนึกของคนลาวก็บ่อยากปานใดหั้นนะ เข้าห้องน้ำสาธารณะก็เฮ็ดเปื้อนเฮ็ดเปื้อนน่ะ มันต้องได้มีคนมาอนามัยตลอด คันอนามัยก็ต้องจ้าง ต้องได้เสียเงิน เพราะฉะนั้นการเข้าห้องน้ำก็ต้องได้จ่ายเงินหั้นแหละเนาะ เพื่อช่วยเหลือก็สิค่าน้ำค่าไฟค่าบริการเนาะ ก็เก็บบ่แพงหรอกประมาณ สองพัน สามพัน ห่วย แต่ว่าเข้าหลายเทื่อก็ยังหนักอยู่เลยเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ก็ไผจะมากินเบียร์กะ ก็เตรียมมกเตรียมใจแล้วก็เตรียมเงิน แต่ถ้าบ่อยากเข้าห้องน้ำก็มีบาร์เบียร์เนาะ บาร์เบียร์ที่ที่ข้อยย่างผ่านมาอยู่ต้นคลิปมาแหละ มันจะเป็นบาร์เบียร์เนาะ บาร์เบียร์จะเป็นนั่งฟังเพลงโฟกซอง จิบเบียร์เนาะ ก็บ่ต้องได้เสียค่าห้องน้ำกินเบียร์อยู่หั้นก็เข้าอยู่หั้นเลยเนาะ อยู่นี่ก็มีโซนเบียร์คือกันเนาะทุกคนเนาะ คือสิแม่นเพิ่นจัดใหม่ อันนี้กะตัวเองกะบ่ได้มาแต่โดนแล้วเนาะ เพราะว่าไปอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ก็หากลับมาเนาะ นี่จะแม่นโซนเบียร์ น่าจะเป็นคาลสเบิร์ก เบิ่งจากเครื่องนุ่งของสาวเบียร์เนาะ จะออกเขียวๆ เขียวๆ อ่า ก้านขาวหน่อยหนึ่งเนาะ โซนนี่ก็น่านั่งอยู่เด้ทุกคนเด้ สาวเบียร์นุ่งชุดสีเขียวหั้นเนาะ น่าจะเป็นคาลสเบิร์ก บ่คาลสเบิร์กก็ไฮนิเก้นนี่แหละเนาะทุกคน นี่ก็สามารถมานั่งกินได้นะ ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะใกล้ๆหั้นเนาะ อ่า เราจะพาหมู่เพื่อนกลับออกไปอีกเนาะ กลับออกไปทางโซนด้านนอกอีกเนาะ ก็ฝากช่องนำหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ หลังจากชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่เราจะลงในข้างหน้าเด้อทุกคนเด้อ และคอมเมนต์กดไลค์แสดงความคิดเห็นได้เด้อ เมื่อใกล้จะจบคลิปเนาะทุกคนเนาะ กรุณาขอความกรุณานำหมู่เพื่อนและท่านที่เข้ามากดรับชมคลิปของเฮาเนาะ กรุณาชมให้จบให้เฮาแหน่ เพื่อเวลาของมันจะได้ขึ้นเนาะ จะได้ถึงกำหนดไวๆเนาะ อันนี้ก็อยากให้เป็นส่วนหนึ่งเนาะของรายได้เนาะ ก็อยากให้มีรายได้เข้ามา ถึงว่าบ่ได้หลายได้น้อยก็อย่ามันเนาะ แต่ก็อยากได้รายได้ เพราะว่าเฮ็ดนี่มากะเข้าปีที่สองแล้วก็อยากให้มันผ่านนะเนาะทุกคนเนาะ อ่า นี่ก็เป็นโซนเสื้อผ้านะทุกคน เสื้อผ้าก็จะมีเสื้อผ้ามาแต่ไทยแหน่ เสื้อผ้าเวียดนามแหน่ เสื้อผ้าจีนเนาะ ส่วนหลายก็จะเป็นมาแต่เวียดนามกับจีนแหละเนาะ ส่วนหลายเดี๋ยวนี้เนาะ เสื้อผ้าเนาะ เพราะว่ามันมีโรงงานของเกาหลีเพิ่นมาตั้งอยู่ที่เวียดนามแหละ เสื้อผ้าบางโตที่เขาหยิบเขาก็บ่ได้ส่งออก ก็ขายต่อมาทางนี้เลยหั้นเนาะ แล้วก็มันมีการขนส่งจากจีนที่สบายก็ส่งจากจีนเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นโซนปลาโป่งเนาะทุกคน จะมีตุ๊กตาให้เลือก จักจักดอกสิบพันนี่ก็แล้วแต่ตุ๊กตาเนาะทุกคนเนาะ คันตุ๊กตาใหญ่ก็หนึ่งดอก หนึ่งดอก อ่า ห้าสิบพัน หรือหนึ่งดอกแสนกีบเนาะ จะมาประมาณบ่ถึงร้อยบาทเนาะ คันพี่น้องชาวไทยจะมาเที่ยวนะ ให้แลกเงินกีบมาเลยเนาะทุกคนนะ อย่าเอาเงินบาทเนาะ เพราะว่าคันเอาเงินบาทมาซื้อในห้างแบบนี้นะ เขาไล่เรทต่ำให้แน่นอนเนาะ ให้ไปเปลี่ยนอยู่ที่ร้านขายทองหรือว่าอ่าสาขาธนาคารที่รับแลกเปลี่ยนเนาะทุกคนเนาะ ให้ไปเปลี่ยนมาเลยเนาะอย่าเอาเงินบาทมาใช้อยู่นี่เนาะเพราะว่าเขาไล่เรทต่ำนะและเจ้าจะลบทุนเนาะคันสมมุติว่ามันเป็นเงินเศษกีบหั้นนะสมมุติว่าราคา สิบห้าพันแบบซี้แล้วเขาไล่เป็นเงินบาทเป็นเศษแบบนี้ค่ะมันมันมันเขาไล่บ่เป็นเนาะเขาจะไล่ว่าสมมุติ สิบห้าพัน เขาก็จะไล่จะเป็น สามพัน เลยหั้นนะที่ว่าบวกมาเป็นเงินบาทหั้นนะเพราะว่ามันบ่มีได้อันเหรียญห้าเหรียญสิบสิมาทอนให้หั้นนะต้องเข้าใจเนาะให้แลกมาเลยค่ะจะมาเที่ยวงานหรือสิมาเที่ยวอยู่ลาวค่ะมาแลกแลกเป็นเงินเงินเงินบาทเงินกีบดีกว่าเนาะแลกมาโลดจากพันสองพันหรือสามพันเนาะเพราะว่ามันจ่ายง่าย <laughs> มันหลายเลยมันจ่ายง่ายย้านบ่พอบางคนแลกมาหน่อยแล้วบ่พอกลางคืนแล้วหาแลกมันบ่มีเด้เนาะร้านเปิดกลางคืนมันบ่มีเนาะอันนี้ก็จะเป็นท่าด่านเรือเนาะทุกคนนี่เนาะหน้าท่าด่านเรือแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นโรงแรมนี่ก็จะมีโรงแรมใกล้ๆนี่เนาะคันว่าท่านใดจะมานี่ก็จองโรงแรมนี่ไว้เลยก็พักอยู่นี่เลยลงมาเที่ยวเลยแต่ก็บ่ดีแนวหนึ่งเนาะเสียงมันอึกกระทึกเขาคบงานจนสอดแจ้งพุ่นนะทุกคนนะเขาคบงานจนสอดแจ้งไหนมันจะมีเสียงดังอันนี้ก็ได้ปิดเสียงไว้เนาะเพราะว่ามีแต่เสียงดนตรีเสียงโฆษณาสินคงสินค้าหลายแนวเนาะมันก็มีอยู่เนาะเสียงดนตรีเข้าแล้วก็มีโซนเด็กน้อยเล่นอันนี้คือบ่ได้ย่างไปสุดเส้นเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าย่างไปสุดเส้นก็ไกลเติบเนาะเพราะว่ารู้สึกปวดขาแล้วก็ย่างถ่ายบรรยากาศให้หมู่เพื่อนได้รับชมแต่เท่านี้เนาะคันย่างสุดเส้นก็ไกลเติบและอีกอย่างหนึ่งก็สุดเส้นไปหันจะมีอันฮ้านรำวงเนาะทุกคนเนาะฮ้านรำวงฮ้านรำวงฮ้านอ่าอยากไผอยากมาเต้นหน้าฮ้านนี่ก็มาเลยเนาะทุกคนเนาะมาเต้นหน้าฮ้านได้เลยข้อยจื้อได้แต่ปีก่อนๆถ้ามีชาวไทยมุกดาหารนี่แหละข้ามมาหลิ้นข้ามมาหลิ้นแล้วก็เมาเมาแล้วก็นอนอยู่ที่อันศาลาแคมของหรือว่าอยู่หน้าด่านเรือนี่เลยเนาะแต่ก็บ่มีไผเฮ็ดหยังเลาใดพวกกรรมกรน่ะก็เบิ่งเลาเนาะเขาก็ย้านเลาเป็นทั่วทีปก็เบิ่งเลาอีกใดเป็นภาระอีกตื่นเช้ามาเพิ่นก็กลับเนาะเขาว่าโอ้เพิ่นม่วนเนาะม่วนพากันกินเหล้ากินเบียร์ม่วนแรงเนาะเนาะทุกคนเนาะสุดเส้นก็พู้นแหละแต่ว่าบ่ได้ลงไปเนาะทุกคนเนาะสุดเส้นเนาะข้อยรู้สึกว่าแอปแอปอ่าแอปตัดต่อวิดีโอข้อยนี่อยากมั่วแรง <laughs> เดี๋ยวนี้ค่ะมันอยากเป็นภาพสั่นๆเซินๆเนาะแต่ว่าลองเบิ่งก่อนเนาะคันคันอัปโหลดคลิปแท้ๆแล้วมันบ่มีปัญหาหยังก็สิอัปโหลดขึ้นแต่ว่าแต่ตอนอันแต่ตอนอันพากย์เสียงนี่นะมันจะสั่นคลุมเครืออยู่เนาะแอป CapCut นี่ใช้บ่ได้เรื่องนะทุกคนเนาะเป็นไปตาโหลดมาดอกใช้ไปใช้มาก็ค้าง อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรวมเนาะหมู่เพื่อนเนาะ คนก็เริ่มหลายเลย อันนี้มาบ่ได้ดึกได้นี่ มาประมาณหกโมงเนาะ ข่อยมาเลาะนี่เนาะ หกโมงหาเจ็ดโมงนี่แหละเนาะ ที่มาเลาะบุญนี่ คันเริ่มดึกก็คนก็เริ่มหลายเนาะ อันนี้นี่ยังบ่ได้ไปถ่ายหม้องโซนรำวงเลยเนาะ หม้องโซนรำวง หม้องที่โซนจัดงานหั้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขายรถนะทุกคนเนาะ ว่าสิถ่ายรถคันนี้ผู้บ่าวก็ยืนบังอยู่เนาะ เขามาหลิ้นโทรศัพท์ยังอยู่ในนี้เนาะ นี่ก็เป็นมุงปงมุงเป้าเด็กน้อยมาขายทุกคนเอ้ย แต่อีตนอยากซื้อซอยยังบ่มีเงิน บ่มีเงินหลายเนาะ มาเลาะซื่อๆบ่ได้มาซื้อเนาะ นี่ก็เป็นฮับพากรถจักรจักได้ใส่เห็นแต่ป้ายเนาะ ทางหลังหม่องนี่ก็จะเป็นหม่องหลิ้นเด็กน้อยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนย่างลงไปแคมป์ของเนาะ อันนี้ก็คือแคมป์ของเนาะ ลงไปเนาะ ก็ท่าด่านเรือเก่านี่แหละนะทุกคนเนาะ แต่ถ้าว่าท่าเรือเปิดน่ะนะ เปิดในช่วงนี้นี่ข้ามมานี่ก็ขึ้นท่าเรือนี่ก็เลาะลิ้นเลยเนาะ ร้านอาหารก็มี ร้านกินดื่มก็มี ห้องน้ำก็มี ที่พักก็มีเนาะ ถือว่าสมบูรณ์เนาะ ในหม่องเดียวค่ะ บ่อยากจ้างล้อหลายก็อยู่ใกล้ๆนี่เลยนะทุกคนเนาะ เฮาก็มาผิดทางเนาะทุกคน มืดตึ๊บเลย แต่ทางลุ่มนี่ก็มีขายข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นแบบลาวๆหั่นแหละ ข้าวปุ้นตะกี้เนาะ อันนี้ก็ยังบ่ได้เริ่มงานปานใดนะ ยังบ่ได้เริ่มงานปานใด ขี้เหงื่อก็เต็มปึ๊บเลย โอ้ย ข้อยยอมใจ เฮ็ดงานนี่ขี้เหงื่อนี่เต็ม บ่มีนะ ถังขี้เหงื่อข้อยมีให้ข้อยก็บ่ใส่ แม่ค้าชาวขายที่มาขายเครื่องเองนี่ก็บ่รักษาความสะอาดเลย บ่แม่นว่าเป็นนำผู้นำดอกบ้านเมืองบ่พัฒนาน่ะ เป็นนำประชาชนนำพร้อม แต่ขนาดขี้เหงื่อสิ่งเศษเหลือตัวเองน่ะนะ ยังบ่รู้จักเมี้ยน แทนที่เจ้ามาขายเครื่องขายของเนาะ เศษขี้เหงื่อของเจ้าก็เก็บใส่ถุง ถุงยางใหญ่หั้น แล้วก็ไปถิ่มบัดเดียว อันนี้ย้ายสะเต็มหมดเนาะทุกคนเนาะ อันคือว่าย่างข้อยย่างมาทางหลังนี่แม่นถุง ถุงเสื้อผ้าพวกเพิ่นที่ว่าแกะออกไปขายหั้นนะ สะเต็มหั้นอยู่ ขนาดว่าบ่แม่นมื้องาน มื้องานนี่จักสิส่ำใดเนาะ เพิ่นก็อนุ อ่า รณรงค์ในเวลามีงานมีหยังก็ทางทางขี้ยงขี้เหงื่อเพิ่นก็มาย้ายให้แต่ละ แต่ละจุด แล้วก็ให้ถิ่ม ประกาศให้ถิ่มใส่ถังขี้เหงื่อ เขาก็ถิ่มซะเนาะ มื้องานแล้วงานแล้วก็ระดมคนที่อยู่ในเมืองนี่แหละมาเก็บขี้เหงื่อ แล้วก็เทศบาลแน่เนาะ มาเก็บมันก็บ่ไหวเนาะ มาสุดเส้นมันก็ไกลเติบเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นท่าเรือเนาะทุกคนที่เห็นอยู่นี่นะ และโซนทางลุ่มแคมป์ของนี่ก็จะมีขายข้าวปุ้นแล้วก็ขายอาหารเนาะทุกคนเนาะ ก็จะพาหมู่เพื่อนย่างเลาะชมจนจบเนาะทุกคนเนาะ ขอให้หมู่เพื่อนรับชมบรรยากาศนำกันจนจบเช่นเดียวกันเนาะ และบ่อนนี้เองก็จะเป็นบ่อนที่อันชาวลาวลงมาลอยกระทงนะทุกคนเด้ ฝั่งเบื้องนั้นก็จะเป็นฝั่งมุกดาหารนะทุกคนเนาะ จะเป็นฝั่งมุกดาหารเบื้องนั้นนะมืดตึ๊บเลยนะก็จะเป็นน้ำของนะทุกคน จะมีอ่า จะมีทางคันไดให้ลงมาเนาะ ย่างลงมาแล้วก็ลอยกระทงอยู่หม่องนี้เนาะ แล้วก็แข่งเรือก็จะแข่งอยู่หม่องนี้เนาะ ผามไซก็จะยับขึ้นไปหน่อยหนึ่ง สุด สุดเส้นที่เราจะเดินไปให้หมู่เพื่อนเห็นนี่แหละเนาะ อ่า สุดหม่องขายเครื่องนี่ก็จะเป็นอ่า ศาลาแคมของเนาะ ศาลาแคมของหรือจุดผามไซนั่นเอง ซึ่งศาลาแคมของนั่นก็จะเป็น เป็นจุดผามไซและเป็นบ่อนที่คณะกรรมการเพิ่นนั่งตัดสินเนาะ การแข่งขัน และก็ยังมีการแข่งขันฟ้อนในตอนเช้าเนาะทุกคน แข่งขันฟ้อนในตอนเช้าก็สิมาเก็บภาพบรรยากาศให้หมู่เพื่อนได้รับชมกันอีกเนาะในมื้องานเนาะ ก็สิมาตากแดดเก็บภาพบรรยากาศให้หมู่เพื่อนทุกคนได้รับชมนั่นแหละเนาะ อันนี้ก็คืออาหารที่เพิ่นขายอยู่ทางลุ่มเนาะ มีน้ำดื่ม มีอาหาร แล้วก็มีโซนเด็กน้อยเล่นนำนะทุกคน กะ ก็ยังบ่หลายปานใดเนาะ หม้องขายอาหารอยู่หม้องนี้เนาะ จะหลายอยู่โซนลาวเจริญนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามื้องานอีหลีน่าจะมีมาเปิดขายหลายกว่านี้เนาะ เพราะว่าเขาจะเริ่มมาขายกันในมื้องานเนาะ อันนี้ก็ยังโดนเติบเนาะ ยังโดนเติบอยู่เนาะ สุดเส้นนี้ก็พอดีจะจบคลิปกันเลยเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าถ้าย่างขึ้นไปอีกก็จะเป็น อ่า หม้องเก่าที่เราถ่ายให้รับชมหั้นแหละเนาะ จะเป็นย่างขึ้นไปอีกก็จะเป็นลาวเจริญนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ ก็ต้องขอฝากช่องเกดเกดสายเลาะนำผู้ที่เข้ามารับชมใหม่แหละ ท่านที่ยังบ่ทันได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนคลิปของเฮาในครั้งหน้าและคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้เนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่ชมคลิปของเฮาจนจบแล้วเนาะ ก็ขอความกรุณาเนาะทุกคนเนาะ ติดตามเฮาแด่เด้อจ้า มาถึงนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเฮาและก็ให้กำลังใจกันเรื่อยมาเนาะ ที่บ่ถิ่มกันก็ต้องขอขอบใจหลายๆเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ว่างแน่ก็บ่ค่อยได้ไปตามบ้านหมู่เพื่อนปานใด คันว่างแล้วจะกลับไปตามแน่นอนเนาะ อย่าพาวน้อยใจเนาะ กับช่วงนี้อยากติดซีรีส์จีนแน่นะ ก็มันนะ เบิ่งแต่ซีรีส์จีนอยู่เดี๋ยวนี้นะ ก็ต้องขอขอบใจ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ร่ำรวยทุกคนเด้อ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละจ้า เจอกันในคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย